พบกับพี่แล้วนะฮะซัมมี่นะครับ กับเกม Rov นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น ไอ้นี่กัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาคิดเล่นมาแล้วหนึ่งตัว แถม เราจะมาเล่นสายที่มันหายากหาเย็นเนี่ย สายโล่เนี่ยโล่แก๊กอะนะนี่ลงแรงนะ ครับ มันจะเล่นหายากนะ แล้วก็เป็นสายที่เก่งเก่งด้วยนะครับผมเป็นสายที่เก่งมากเหมือนกันนะ แต่ว่า <coughs> มันจะต้องมีคาเฟนี่อยู่ด้วยนะถึงจะเก่งนะสายเนี้ยนะครับ จะต้องมีคาเฟนี่อยู่ด้วยนะ เป็นสายโล่นะครับ สายโล่แบบสายโล่ฟันเฟืองของโมเลนนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ต้องรอดูก่อนนะครับผม เพราะว่ามันเล่นยากอะ ไอ้เนี้ยนะเล่นยากมาก <laughs> เล่นยากมากกว่าจะหาตัวเจอ ก็จะหาตัวเจอมันยากมาก จะมีฟันเฟืองนะครับ แล้วก็มีโล่นะมี support นะครับ แล้วก็มี carry ฟันเฟืองโล่ support ปับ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  ปับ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 เอา เฉย เฉย แพ้เฉย แพ้เฉยเลย ฮายาเตะของเขาแม่ง skill ก่อนเร็วกว่าของผมอะ ของผมมันไม่มี combo carry ของเขามี combo carry ใส่เลย อะไรวะ ใช่เลย คิวเล่น แบนด้วยฮะ ตัวล้วงไปลงตัวไง ตัวล้วงไม่ล้วงไปตัวหนึ่ง ปาก ต้องมีตัวล้วงไว้หนึ่งตัว ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ อ่ะดีนะตัดสินใจล้วงนะไม่ถ้าไม่เอาล้วงนี่มีสิทธิ์แพ้ได้เนี่ย ถ้าไม่เอาล้วงมีสิทธิ์แพ้ได้นะครับ Bad smart เย้ ไอ้โมเลนมาแล้วอ่ะ ขายคิกซี่ไปไม่ใช้ครับ เพราะเราจะเล่นสายโล่ฮะ สายโล่โมเลน คู่กับแม็ก แต่ช่วงต้นเกมนะเป็นไฮยาเตะแบกนะเอาเก็บไว้ก่อนนะ เอามันเก็บไว้ก่อน โอ้ไฮยาเตะ2ตัวเลยฮะ carry 3อ่ะ โหดเกิน ตูม ฟันให้หลังหัก ฟันเข้าไปฟันเข้าไป ฟันเข้าไป ฟันสวย carry เยอะแล้วไงครับผมนี่ไง หวานหมูคิวเลนนี่บอกเลย คิวเลนบอกหวานเลยครับอย่างเงี้ยหวานผมเลยครับ เอานี่ลงไปครับ ลงไป หมุนหนึ่งครั้งอาจจะเตะ2คิวเลน2สวยครับ เรารอคาเฟนี่นะ คาเฟนี่มาเนี่ยจับแม่งยัดลงไปเลย คาเฟนี่แล้วก็โมเลนเนี่ยแล้วก็แวนเนี่ยคิวเลนได้ด้วย จะดีมากเลยนะสายนี้นะครับ ปับปับ ฟันฟัน มันก็ไปนะแต่มันก็ <coughs> เป็นเผ่าที่เล่นยากนะ <coughs> ถ้าแบบติดแล้วติดเลยอะ ถ้าฮีโร่มาแล้วมาเลยอะ มันจะดีมากเลยอะ แต่อย่างว่านะเป็นเผ่าหายากนะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ คิวเลนมาอีกแล้ว ลูกกับลูกก็ใช้ได้นะเนี่ย ลูกได้มา combo ได้ทั้ง3เผ่านะ จะเอาลูกมาแทนแวนดีป่ะวะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนครับพี่น้อง เหมือนว่าจะมีแนวโน้มว่ามีคนเล่นคิวเลนเหมือนกันนะ ครับมีอยู่ มีบ้าน3นะครับบ้าน3เล่นบ้าน4เล่นนะ บ้าน3กูเนี่ยบอกแล้วก็คนที่1เฮ้ยหลอนอีกแล้ว หลอนอีกแล้วเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ข้าหายเตะไม่ได้ครับ ฟันมันสวย ชนะใสๆครับผม คิวเลนโดนคุณไอบิดใช่ คิใส่มา จะได้คิรัวๆหน่อย จะไปใส่ไอ้นี่ก็ได้นะเนี่ยคิวเลนนะคิวเลนจะได้ตีไวๆใส่คิวเลนดีกว่าเนาะ ตัวล้วงตัวล้วง ปั๊บ แม็กมา คิวเลนแล้วก็แม็กโอเคสวย รอครับเล่นแบบใจเย็นนะไม่ต้องรีบครับ เพราะเผ่านี้หายากครับ คาเฟนี่เนี่ยผมว่ามันน่าจะมาหลังจาก turn ที่10นะ ตัวโกงเนี่ย พวกตัว4ดาวน่าจะมาหลัง turn ที่10นะ ผมก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะผมทำคลิปไปเรื่อยๆนะทุกคนนะกับโหมดเนี่ยนะครับ เพราะผมไม่ได้เก่งแบบพวก pro player หรือว่าพวก YouTube พวกนี้นะผมก็ YouTube นี่หว่า ลืมไปเลยครับ ปาก กบครับกบเล่าเวทครับ แถมได้โลด้วย ชื่อดื้อดื้อดื้อยิงไปยิงไป ยิงไปแม็กสวยครับชนะจะไหลครับผมตอนนี้ เรียบร้อย win win ครับ ที่หนึ่งเขาเล่นอะไรวะ ที่หนึ่งเล่นสายไหนอะโอ้ที่หนึ่งเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย มีใครเล่นฟอร์เรนไหม รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นะฟอร์เรนจะโดน drop นะ แล้วคนเล่นน้อยมากเลยช่วงนี้ โมเลนลงมา สวยครับ แม็ก3ดาวสวยครับแม็กก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่หาเล่นได้ง่ายมากครับทุกคนนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่นไง มันเข้าเผ่า fighter กับเผ่าพลังงานได้อย่างเดียวแม็กอะ มันไม่เหมือนพวกตัวสำคัญพวกอนุอินเนี่ยคนก็เล่นเยอะเหมือนกันนะผมขาดอาวินอีก2ตัวนะ แล้วก็ขาดคิวเลนอีกตัวหนึ่ง ไม่โผล่หัวเชียร์ ไม่รู้ไปมุดอยู่ตรงรูไหนอะ <coughs> ไม่รู้ว่าพี่แกไปมุดอยู่ไหนครับผม ไม่เป็นไรครับมุดมุดไปอยากมุดมุดไป มีสิทธิ์ที่จะแพ้ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ย <coughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้กิลเดอร์ใส่กรอบสะท้อนด้วยฮะ กิลเดอร์ใส่กรอบสะท้อนด้วย แต่ครับผม สู้ไม่ไหวครับกิลเดอร์ใส่กรอบสะท้อนอ่ะใครจะเตะผมยิงไปแตกอย่างเดียวเลย เลือดลบพวบเลยอ่ะ ปัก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 แล้วโมเลนผมโดนล้วงอ่ะ เพท่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่กันตัวล้วงนะเพราะว่าตัวล้วงไม่จะไปตีเพท่าก่อน อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงไปตีเพท่านะ เฮ้ยมาแล้วคาเฟนี่มาแล้ว
Waiting for this.
คาเฟนี่มาแล้วทุกคน แต่ว่าผมไม่มีอุปกรณ์ที่จะสามารถที่จะใส่คาเฟนี่ได้
Let me show you what I can do.
เอาโยกจากกันนี่มาใส่คาเฟนี่อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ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  คาเฟนี่มาเร็ว ปัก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  ไอ้ฮายาเตะโดนล้วงเพื่อนฮายาเตะโดนล้วง แต่ไม่ใช่ปัญหาครับที่หนึ่งเหรอเน่เจอคาเฟนี่ยิง มาเว้ยตอนนี้อยู่ยาวครับผมบอกเลยคาเฟนี่มาแล้ว ขึ้นที่หนึ่งไหมขึ้นที่หนึ่งดิเราขึ้นที่หนึ่งหรือเปล่าวะขึ้นที่หนึ่งดิเพราะว่าเราทำคะแนนได้ดีกว่าคนที่สามนะ ทำเวลาไวกว่าคนที่สามนะผมน่าจะขึ้นที่หนึ่งนะ เผ่านี้เล่นยากนะทุกคนนะบอกเลยนะครับเพราะว่าตัวมันมาหาช้ามากครับเฮ้ยดวงมาว่ะ
Waiting for this.
เฮ้ยดวงมาว่ะทุกคน คาเฟนี่มาสองตัวแล้ว อุตะ ดวงมาดวงมา นี่เดี๋ยวใส่แวนใส่โมเลนลงไปได้ครับผม แวนโมเลนนะไฮยาเตะได้ครับแต่อาจจะมีเปลี่ยนเป็นไฮยาเตะทิ้งไปก็ได้ครับผม เพราะยากนั่นเล่นไฮยาเตะ3ดาวยากมากครับ ตัวโกงแม่งมักออกยากเสมอ เดี๋ยวก็หาตัดเลือดนะหาตัดเลือดนะขอให้ได้ ไอเทมพลังงานระดับสูงนะฮะตัดเลือดนะมาใส่คาเฟนี่ครับผม น้องคาเฟนี่จะได้ยิงไวๆฮะไอ้ได้ยิงตัดเลือดตัด คาเฟนี่เนี่ยเวล1เวล2เนี่ยถามว่าอะไรแตกต่างกันตัวเวล2เก่งกว่าเวล1นะ เวล1จะออก skill ช้ากว่านะ แต่ถ้าเกิดมีของเวทใส่ให้น้องเนี่ยบอกเลยว่าน้องยิงกระจาย โอ้แม่งไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ของให้น้องคาเฟนี่อ่ะ เป็นไอ้นี่บูสแตงเฉยเลยได้ตัดเลือดมาโหโกงมากเลย น้องจะโกงมากเลยพลังงานอ่ะ คาเฟนี่สายพลังงานนะผม อัพตัวก่อนนะ Good God ใส่นี่ไปฮะ จะได้โล่ด้วยนะสุ่มโล่นะดีก็ใส่แวนนะ แวนได้ธนูนะแต่นี้ผมจะเอาโล่นะ โล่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 มาครับผม ปึ๊บเขียนขึ้นมาอย่างนี้มาเล่นตรงนี้ฮะ <coughs> มาเล่นตรงนู้นดีกว่า เฮ้ยมาได้แล้วมั้งมาได้แล้วมั้งเพื่อนอนุอิน อนุอินเพื่อนมาแล้วมั้ง เจอที่สองครับมาดิ โอ้ที่สองเล่น support อ่ะ ปึ๊บ มี Butterfly ด้วยวะ โอ้โอ้มีสิทธิ์แพ้ครับผมตอนเนี้ย แพ้ครับแพ้ครับโอ้โหแล้ว อีมิลี่ไม่ยอมตายอ่ะ <laughs> อีมิลี่ไม่ยอมตายครับ เป็นยังไงวะ อีมิลี่มันไม่ยอมตาย ไอผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับผมก็เพราะว่าอีมิลี่มันไม่ยอมตายอะ โมเลนเนาะ โมเลนได้2 ดาวก็ดีนะ คาเฟนี่อยู่เนี่ยเฮ้ยคิวเลน3 ดาวสวยครับ จำเลยจำเลย แต่อานุอินเนี่ยไม่โผล่อ่ะ เดี๋ยวตั้งเยอะตั้งแยะคาเฟนี่ด้วย อยากได้ตัดเลือดมากกว่า ไปล้วงให้ล้วงเลยน้อง ไปล้วงมันที่เราเอ้านาคอสเหรอ นี่โอ้ยฟันนาคอส1,000ฮะ เฮ้ยแต่ฝั่งเขามีคาเฟนี่ตัดเลือดนี่ผมก็มีคาเฟนี่ผมก็ยิงเอาแต่ผมแพ้อะ <laughs> แต่ผมแพ้เอาแพ้พอเลยฝั่งเขามีแคลรี่อ่ะเอา โอ้ my god เขาได้พลังงานใส่คาเฟนี่ผมไม่มีพลังงานใส่คาเฟนี่ เชดโดแล้วไง เชดโดแล้วไง จะเป็นยังไงวะมันจะเอายังไงมันเนี่ย คาเฟนี่มาอีกตัวหนึ่งลูกมาอีกตัวหนึ่งลูก มีแค่2บ้านเท่านั้นนะ1 2 3มี2บ้านนะที่เล่นคาเฟนี่ฮะ คาเฟนี่โผล่มาแล้วลูกโผล่มาอีกตัวหนึ่งแล้วลูกนะ ใครจะเตะไม่เอาไม่คุยกับมึงหรอกไอเวน ไม่คุยกับมึง เหรอ เอาแวนดีกว่า ปั๊บ โลไม่ต้องแวนดีกว่า แวนจ้วงยับ ของไม่ค่อยจะมีเนี่ย item เนี่ย แม่งฮีโร่จะเก่งได้เพราะ item เว้ย แต่นี่แม่งไม่เก่งเลยอ๋อมีคนเชิญเข้ากลุ่มนะเดี๋ยวเขาเข้ากลุ่มนะครับไม่รู้ใครนะครับ เขาเชิญมาเขาก็เข้าครับ ช่วยกันไป เฮ้ยมีสิทธิ์นะเนี่ย ยิงทำไมคาเฟนี่เข้าไปใกล้ขนาดนั้น ปืด สวย โอ้กิลเดอร์มันจะถึกเกินไปแล้ว ยิงเอนโซยิง ยิงเข้าไปอย่าติดใบเอาเอนโซไม่ตายเยดโดละ เยดโดละเยดโดละเยดโดละเออชนะ เฮ้ยอย่ามาดูถูกเว้ย <coughs> ขาตัดเลือดคาเฟนี่ตัวหนึ่งอะเป็น2 ดาวจะเก่งมากเลยเนี่ย คาเฟนี่2 ดาวเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนมีใครเล่นมาหลอดหรือเปล่าวะ ไม่มีนะ ไม่มีใครเล่นมาหลอดนะ ไม่ต้องกลัว shockwave ไม่มีมาวะ อัพไปเนี่ย อัพขึ้น7 ตัวไหมเนี่ย เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ครับ คาเฟนี่ไว้ตรงกลางฮะโอเค สาดแบบเน้นๆเจอคนไหนไม่รู้เนี่ยถ้าเขามีบอกว่าเจอกับคนไหนมันจะดีมากเลยนะเนี่ย จะได้จัดแผนถูกไง ไม่งั้นมันจะมันมากเลยโอ้โหบอด้ามาสายสัตว์ป่า โดนฝั่งซะละบอ ยิงน้องคาเฟนี่ยิงยิง ยิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป สวยครับสวยครับคาเฟนี่สวยครับยิงยิง โห damage ยังไม่พอแทบเคสใส่ของเยอะเหลือเกินวะเนี่ย โหแปลงร่างได้อีกรอบ โอ้โห เอาอัดเข้าไป เฮ้ย carry 3 ตัวยิงแล้วทำไมมันถึงขนาดนั้นนะเนี่ยเอาโอ้โห เวล1ถึงขนาดนี้ มาแล้วอนุอินเวล3ฮะ มันจะโหดเกินไปแล้ว เวล1ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ บ้าบอ บ้าบอ โหดไปแล้วเดี๋ยวต้องมาฮีโร่ใส่3 ตัวทุกคนนะ ตอนนี้ฮีโร่มาสล็อตแล้วขอไอ้นี่นะน้องนะ ขอตัดเลือดนะครับขอตัดเลือดนะครับ ขอตัดเลือดนะครับขอตัดเลือดนะครับ ขอตัดเลือดให้ผมนะครับขอตัดเลือดให้ผมนะครับ เฮ้ยเสร็จพร้อมๆกันเลยโอ้โหบอกว่าตัดเลือดอะตัดเลือดอะเพื่อน โอ้ยตัดเลือดไม่มีมาว่ะ ถ้าได้ตัดเลือดเด็กคาเฟนี่จะโกงมากเลยอะ คาเฟนี่ ขอคาเฟนี่อีกตัวนึงได้ไหม
Like a fox.
แล้วก็บอส คาเฟนี่คาเฟนี่ เฮ้ยไม่มาว่ะ คาเฟนี่ไม่มาว่ะ อัพดิ เปิด ลงไป
If you can.
ฟินิกซ์ลงไปเลย กระเพนกระเพน ดอทโอเมนมาตัวฮะ เข่าดวงตานะโอเมน รู้งี้ซื้อเพท่ามาดีกว่าเว้ย แต่นี่มีแครี่4ตัวแล้วทำอะไรไม่ได้หรอก ยังไม่ครบสองธนูนะ ปึ๊บเจอกันที่4โอ้ยตัวอย่างเยอะมีมาหลอดด้วยใครบอกไม่มีมาหลอดวะ กูนี่หว่า <laughs> ยิงยิงเอามาหลอดตายแล้วไม่ใช่ปัญหาโอ้โหแต่ไฮยาเตะเขา3ดาวนะ เอาเรื่องนะแถมมีคาเฟนี่เอ้ยแถมมีฟินิกซ์3ดาวด้วยนะแพ้ป่ะ แพ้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  ตัดเลือดไม่มีคาเฟนี่ไม่มาเฮ้ยนี่มา ระดับสูงไหมตัดเลือดมาโลก โอ้ my god แต่ได้เวทกันมายังดีวะ ได้เวทมาก็ยังดีวะ โอเค ไม่ระดับสูงซะด้วย หนักใจหนักใจ หนักใจจริงเว้ย
I'm crazy, like a fox.
บอลเลน ทำไมกูไม่เอาโมเลนลงไปวะ โง่แก ขายไปทิ้งไว้ฟินิกอะ ปึ๊บคาเฟนี่อยู่ตรงเนี้ย พลาดแล้วเอาคาเฟนี่ไว้ตรงนั้น ปึ๊บยิง ยิง โอ้คิวเลนฝั่งข้ามแรงมาไอ้นี่โอ้แต่ผมแรงกว่า โอ้โหหายทั้งแก๊ง หายทั้งแก๊งครับผมหายทั้งแก๊งครับ คาเฟเน่โลกอีกตัวหนึ่งนะโลก <coughs> อีกตัวหนึ่งจะได้เวล2แล้วเนี่ยโลกไอ้กลับขึ้นมาที่4แล้วคน มาสักที โอ้สวยพี่สวยครับ ฮายาเตะอะฮายาเตะมีคนเล่นไหมเนี่ยโอ้เหลือที่6ตัวไม่มีคนเล่นเลยเหรอ ซื้อมาแอบไว้สักตัวกัน โอเมก้าฮะมา รอเพท่าดีกว่านะ จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย ไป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 ยาวๆครับผมรู้เรื่องกันเนี่ย รู้เรื่องแน่นอน บัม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  บัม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  ยิงยิง คาเฟนี่ยิงมันโลกคาเฟนี่ยิง ปาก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  ปั๊บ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 โอ้โหเอ็กคาลิเบอร์น่าจะแหก โมเลนยิงมาโลกโมเลนยิงมันยิงมัน ยิงมันเออยิงมันสวยคาเฟนี่ไปช่วยยิงเร็วเร็วเร็วโมเลนจะตายหาแล้วจะโดน skill แล้วเร็วเร็ว โอ้ย โอ้ยชนะรอด <coughs> เกือบแล้ว <coughs> ขึ้นระดับที่3แล้วครับทุกคน เดี๋ยวเตะมา นาคอสอ่ะเอ้ยนาคอสก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย โอเมก้ามาแล้วโอเคโอเมก้า2ดาว ได้อยู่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  อัพเข้าไป42 51เท่าไหร่วะ ใช้ทั้งหมด ช่างไม่เหอะเขียนนับ โอเคเดี๋ยวเราดูกันนะ อุ้ยคาเฟนี่เหมือนกันครับ เฮ้ยคาเฟนี่ผมปะทะลูกเวแล้วลูก2ดาวด้วย ลูกปนันติเจโด เจโดเอาได้เอาชนะเฉยเอาชนะเฉย เอาชนะเฉยโอ้โห โดนบุสเลตอัดหน้าขนาดนั้นลุกรอดจังวะ เฮ้ยแต่ลุกไม่ตายนะ เออว่ะถ้ามีตัดเลือดเนี่ยลุกไปหวั่นแล้วเนี่ยลุกไปหวั่นแล้วเนี่ย อ้าวที่หนึ่งแพ้ครับอ๋อพี่วินซี่มาวินเวฮะ ผมก็ชอบดูเขาเล่นอยู่นะผมชอบเขาพูดนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮีโร่สปอตไลท์วันนี้เขาเสนอ คุณแซมมี่เป้ดาว200ไม่ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อย่าเตะโอเมก้าครับ ขอตัดเลือดนะขอตัดเลือดทำไมให้คาเฟนี่ครับผม ขอตัดเลือดนะขอตัดเลือดเน้นๆนะครับ ขอตัดเลือดเน้นๆนะฮะ ผมจะใส่โอเมก้าลงไปฮะ ทุกคน แทนเผ่าฟอเรนนะผมจะได้มีโล่2ตัวนะจะได้ตายยากตายเย็นขึ้นนิดนึงฮะ ไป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  เดี๋ยวผมว่าจะเอาคีดไปใส่ให้กับทางด้านของไอ้นี่นะคิวเลนนะไม่ได้ฟันไวขึ้นแล้วก็ขวดไวขึ้นนะ ใส่เพิ่มครับอีกฮะ โอ้ ตัดเลือดไม่มีเอาสมุดเวทมาว่ะ เออยังดีนะสมุดเวทมาเนี่ย สมุดเวทมายังดีฮะ โมเลนเหรอไม่เอาโมเลน คาเฟนี่เหรอ
I've been waiting for this.
จะมีสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะ ปึ๊บ นี้ใส่ให้กับ คิวเลน คีแวนก็ใส่ให้กับ คิวเลน อัพตัวครับผม โอเมก้ามาตรงนี้ปึ๊บ <coughs> สลับนิดนึง โอเคแทง <coughs> ตอนเนี้ยผมได้โล่ละ <coughs> 3ตัวหลักผมครบแล้ว <coughs> ตัวที่ตั้งใจจะเล่นนะครับ ไอ้ฟันเฟืองเนี่ยนะครับ ได้โล่ฮะ5,000อย่างตัวละ5,000 2ตัว ผมมีมาลอดด้วยว่ะ ปื๊ เโอ้ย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 เจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะน้องท้องนะจ๊ะ โอ้ยเรียบร้อยครับ โหดจัด ยังไม่ได้ตัดเลือดนะเนี่ย โอ้ item ใช้งาน ขอเป็นตัดเลือดได้ไหมขอเป็นตัดเลือดได้ไหมโอ้ตัดเลือดไม่มาว่ะ กันเวทหน่อยฮะช่วงนี้แบบเวทเยอะมากฮะใส่กับอาร์อินดีกว่า ไม่ใส่ให้กับไอ้นี่ แวนเหรอ ไม่รู้พวกนี้จะมาหรือเปล่านะ
Needs a good gun.
วิกเตอร์เหรอ วิกเตอร์ไม่เข้าเขาใครตอนเนี้ย ใส่กับโอเมก้าครับ โอเมก้าตรงนี้อะไรเงี้ยได้อยู่ ปึ๊บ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  ไปตอนนี้ติด top 2อยู่นะฮะ โอ้ยมันจะเอาบอลด้ามาฝังผม ไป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 ได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับ ยิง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  ยิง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 โหไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะแพ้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  ไม่มีตัดเลือดเจอเผ่า support ไปไม่ไหวฮะ โกงจัด หนักหน่วงมากครับเผ่า support เนี่ย เดี๋ยวผมจะย้ายคิวเลนนะเอาคิวเลนไปไว้ฝั่งนู้น น้องเทลเหรอ น้องเทลได้อยู่นะ carry 5ตัวเนี่ย
The universe unfolds around
โอเมน 2ตัวฮะ ขายทิ้งไปเลยนี่ ไม่พอเขา66ขายให้เตะทิ้งได้ปะวะ ให้เตะคู่กับแวนอยู่อะ เวนเอ้ย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปึ๊บ อยากได้ตัดเลือด <laughs> ตัดเลือดไม่มาว่ะ ทำใจลำบาก ขอไปล้วงเที่ยวมัน ปึ๊บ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 เขามีตัดเลือดแต่ผมไม่มีตัดโอ้โห เอาคิวเลนฟันยับคิวเลนฟันรับสวยครับผมคิวเลนฟันคิวเลนฟันโอ้โหคิวเลนแบกครับตอนนี้บอกเลย คิวเลนแบก คิวเลนแบก ตอนนี้คิวเลนแบกครับผม อ้าวที่หนึ่งเฉย ที่หนึ่งเฉย น้องเทลมา
Universe unfolds around me.
เฮ้ยเพท่ามาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอัพตัวก่อน ขาไม่กล้าใช่ไหมก่อน ปึ๊บทันไหมเนี่ย คาเฟนี่ขาไหม จึ๊บ <coughs> เข้าลงตา อ๋อทำไมไม่เอาโอเมนลงวะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหไม่ไหวว่ะ ไม่มีตัดเลือดอะสู้ไม่ได้อะสู้ที่โหลไม่ได้อะ สู้ไอ้รูปเบาดำไม่ได้เว้ย แม่งชนะทุกคนแต่สู้ไอ้รูปเบาดำไม่ได้ว่ะ ตกมาอยู่ที่4เฉยเลยเว้ย เทวนัทมา
I will see my
ก็ไม่ครบอีกอะ ย้ายขอเป็นตัดเลือดนะขอเป็นตัดเลือดนะ เอา ไม่ขึ้นอ่ะบัฟไม่ขึ้นวะ <coughs> บัฟไม่ขึ้นไม่เป็นไรช่างมัน ก็บอกฟอร์เรนก็ขึ้นเลยนี่หว่า เอา พอฟอร์เรนไม่นับโวเมนว่ะ ไอ้เชี่ย จริงดิ ตัดเลือดโอ้แม่งไม่มียัดโด ขอแค่ตัดเลือดชิ้นเดียวเนี่ยมึง โอ้โหจะรู้เรื่องในทันทีทันใดเลยเนี่ย จะยากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย แต่อีกแค่ตัดเลือดชิ้นเดียวเนี่ย แม่งเอ้ย นี่ใส่ใครดีวะ ก็น่าจะขึ้นดิ กลับมาอยู่ที่4เหมือนเดิมครับผม ก็เป็นเผ่าที่เล่นยากนะ คาเฟนี่เนี่ย <laughs> ดวงไม่มีตัดเลือด โอ้ แม่งเอ้ย ขอแค่ตัดเลือดชิ้นเดียวทุกคน <coughs> รู้เรื่องอ่ะ แค่ได้ตัดเลือดชิ้นเดียวนี่ก็ชนะทุกทีมแล้วอ่ะ ยิงเจอที่หนึ่งครับผม เอา โอ้เนี่ยมันไม่มีตัดเลือดอ่ะทุกคนมันไม่มีตัดเลือด โอ้ my god เฮ้ยมาขอตัดเลือดเถอะขอตัดเลือดเถอะ เออมาแล้ว <laughs> ขอตัดเลือดชิ้นเดียวรู้เรื่อง งานเนี้ยรู้เรื่องครับผม แค่นั้นแหละ เพท่ามาไหม ขอเพท่าอีกตัวดิ ฮัลโหล เพท่าไม่มาว่ะ เอาเพท่าไปแทนโอเมนครับ ไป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  ยิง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  โอ้เจอวัวขาดอีกเวน เวนเอ้ย เวนเอ้ยแพ้ว่ะ โอ้ยโอเคแล้วได้ที่5นะครับก็สำหรับคาเฟนี่นะครับก็ถือว่าโหดอยู่นะ สายเนี่ยนะครับถ้ามันได้ตัดเลือดมาตั้งนานนะผมไม่ถึงกับชะตากรรมอย่างนี้ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจไปด้วยนะครับบอกก่อนเลยนะว่าสายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายนะที่โหดมากและตายยากมากนะครับ ถ้ามันมีตัดเลือดมาตั้งแต่ทีแรกนะ มันไปตั้งนานแล้วมันชนะตั้งนานแล้วอ่ะ มันไม่ได้ตัดเลือดนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย